3 2 1
นะมันเอียง ก็ในส่วนของตัวละครนะคะ เราจะมี สาวสาวเปรี้ยวจี๊ดหนึ่งแล้วก็จะมีในเรื่องของ พนักงานรับออเดอร์ พนักงานเสิร์ฟ แล้วก็จะมีเชฟ แล้วก็จะมีเป็นเขาเรียกตัวละครประกอบ
Costume ไม่ใช่
คือมีตัวละครประกอบก็คือคนที่รับประทานอาหารอยู่ข้างหลัง แล้วก็คือจี๊ดพร้อมกันแล้วจี๊ดพร้อมกันในรอบสองแล้วก็เต้นด้วยกัน ประมาณนี้แล้วก็
เรื่องของฉาก
ฉากทั้งหมดจะมี10ฉากทั้งหมดจะมี15ฉาก ก็ จริงๆมี14ฉากที่15จะเป็นฉากที่ขึ้นโลโก้ค่ะ อะไรอ่ะ
16ฉากพูดใหม่ทั้งหมด16ฉาก
อ๋อเอาใหม่ ถ้า ทั้งหมดจะมี16ฉากนะคะ ก็คือ มีการแสดงทั้งหมด เขาเรียกนะ จะมีทั้งหมด16ฉาก ก็คือจะมี15ฉากที่เป็นเรื่องราวและ16จะเป็นโลโก้นะคะ ไม่เลยอ่ะ ก็อย่างที่ว่าไป ก็ รายละเอียดมันก็ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
อะไรสัมอะไรอะ นำเสนอบทละคร
อันนี้พูดไปแล้ว
อันนี้รายละเอียดเรื่อง
มุมกล้องด้วยนะมุมกล้องด้วยนะ
กูเขียนไว้หมดแล้วอะ
คุณต้องอ่านใช่ปะ ขออนุญาตนะคะ ก็ในส่วนของไม่ได้เลย ก็ในส่วนของ มุมกล้องนะคะ แล้วก็ เพลง ก็ซีนแรกเนี่ยคือ จะเป็นมุมกว้าง เรียกอะไรนะ
เขียนไว้ บรรทัดสุดท้ายของเรา
อ๋อ ก็ซีนแรกนะคะ ก็จะเป็นมุม long shot เพื่ออยากให้เห็นบรรยากาศ แล้วก็ตัวของหญิงสาวด้วยนะคะ ก็เพลงที่จะใช้ในช่วงแรกอาจจะเป็นเพลงที่รู้สึกว่าสบายๆเบาๆหน่อย แล้วก็ได้เข้าไปในร้านอาหารก็ จะกลายเป็นมุม medium close up ก็คือเพราะว่าเราอยากให้เน้นที่ตัวของหญิงสาว เราก็เลยเลือกใช้มุมนี้ แล้วพออาหารมาเสิร์ฟ เราก็ใช้เป็นมุม medium close up เหมือนกัน เพื่อแบบว่าคล้ายๆ insert แบบ insert อาหารใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันดูน่ากิน แล้วก็ฉากต่อไปในเรื่องของซีนที่ 4 จะเป็นมุม medium long shot เหมือนกัน เพื่อให้ผู้หญิงอะเด่น คือเราจะเน้นไปให้เขาแบบเห็นเขาชัดๆและเด่น ในตอนที่เขากำลังที่จะกิน เพื่อความอร่อย นะคะ แล้วก็ในซีนที่ 5 นะคะก็จะใช้มุม close up เพื่อให้เห็นในขณะที่เขากินหรือว่าเขากัดอะไร ให้เห็นถึงความอร่อยและหน้าที่อร่อยของเขา แล้ว ซีนที่ 6 จะเป็น medium long shot ก็คือเป็นซีนที่เขาตบโต๊ะแล้วพูดว่ามันจี๊ดนะคะ แล้วก็ ซีนต่อไปคือซีนที่ 7 ซีนที่ 7 เป็น ซีนที่ 7 เป็น long shot ก็คือให้เห็นกว้างขึ้นมาอีกหน่อย เพื่อที่จะได้เห็นคนต่างๆที่เขาจี๊ดด้วย ก็คือจะไม่ได้เห็นแค่ผู้หญิงแหละ จะมีผู้หญิง แต่ว่าผู้หญิงจะอยู่ข้างหน้าให้เด่น แล้วก็ข้างหลังอ่ะ ก็คือจะเป็นแบบคนอื่นๆในร้านให้จี๊ดด้วยกัน ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ซีนที่ 8 เนี่ย จะเป็นในเรื่องเป็นในช็อตของ medium shot นะคะ ซีนที่ 8 medium shot เป็นซีนของ ใครกันนะ เป็นในซีนของ พนักงาน ที่เดินมาถามว่าเป็นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ซีนที่ 9 จะเป็นซีนที่เชฟมาก็คือเป็นซีน medium shot เพื่อให้เห็นกันชัดแล้วก็ให้ความสนใจไปอยู่ตรงนั้นเนาะ แล้วก็ซีนที่ 10 เนี่ยจะเป็นซีน medium shot โดยที่จะเป็นซีนที่เชฟชูผลิตภัณฑ์ มายองเนสศรีราชา QP ค่ะ แล้วก็ซีนที่ 11 จะเป็นซีน close up หรือ medium shot เพื่อให้เห็นสีหน้าให้ชัดเจนก็จะได้เห็นสีหน้าที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ซีนที่ 11 นะคะ จะเป็นมุมกล้อง เป็น medium long shot หรือว่า long shot ให้เขาได้เห็นทุกคนที่ จี๊ดไปด้วยกันก็คือเต้นไปด้วยกัน รวมถึงเชฟด้วยนะคะ เชฟก็จะเต้นกับเราด้วย เขาจะให้เขารู้ว่ามันจี๊ดและอร่อยมาก แล้วก็ซีนต่อไปคือซีนที่ 13 นะคะ มุมกล้องก็คือ close up หรือ medium shot ก็คือเป็นซีนที่เชฟพูดขึ้นว่า อ๋อ มันจี๊ดเพราะกินมายองเนสศรีราชา QP รสชาติใหม่นะคะ แล้วก็ซีนต่อไปจะเป็นซีนที่ 14 ก็คือซีนที่เราให้เห็นถึง dip ปาดบีบ นะคะ แล้วก็ ซีนที่ 15 จะเป็นซีน insert ผลิตภัณฑ์คู่กับอาหารต่างๆ ที่ได้ใช้ มายองเนส QP มายองเนสศรีราชา QP ในการทำอาหารตรงนี้ด้วย ก็คือ insert ให้ดูน่ากิน แล้วก็ซีนสุดท้ายนะคะ จะเป็นซีนที่ขึ้นโลโก้ตัวจบก็คือเป็นโลโก้ของ QP ค่ะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ นี่เป็นในเรื่องของฉากต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีอีกเรื่อง
อะไรคะ
เรื่องระยะเวลาประมาณนะคือแบบเราก็แบบ
คลิปเลยประมาณเท่าไหร่
โฆษณาของเราแต่
ต่อช็อตเหรอ
ฮะ
ต่อช็อตหรือว่าอะไร
ต่อช็อต
ฮะ
ก็บอกแต่รวมๆของเราจะไม่เกิน1 นาที
แล้วเราจะคือต้องไปคำนวณต่อช็อตเลยเหรอ
เออมันยากนี่ปะ
ยาก
คร่าวๆโกพูดคร่าวๆได้รวมๆโฆษณาเราประมาณ50วินาทีถึงอะไรโกพูด
ห้ามเกินนะเท่าไหร่นะ
1นาที
ห้ามเกิน1 นาที
60วิอะ
ก็คลิปของเราน่าจะใช้ เวลาประมาณ 40 ถึง 60 วิ ก็ประมาณ1 นาทีแหละค่ะหนูว่า ประมาณ1 นาทีค่ะ เพราะว่าในบางซีนอะไรเงี้ยค่ะ ที่เราอยากให้เห็นอารมณ์อะไรเงี้ย อาจจะให้เวลากับมันหน่อย เพื่อให้คนได้แบบ รู้สึกถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รวมๆแล้วคลิป โฆษณาคลิปนี้น่าจะใช้เวลาประมาณ1 นาทีหรือว่า50วิประมาณนี้ค่ะ มีอะไรจะถามไหมคะ ยกมือถามได้เลยค่ะ
ครบแล้วหมดแล้ว
โอเคค่ะ
ตัดเลย